สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีพู่ยางมานำเสนอนะฮะ นี่ครับสำหรับนานาท่านใดที่ มองหาพู่ยางนะครับ หรือว่า ร้านอุปกรณ์ตกปลา ผมก็มีราคาส่งให้นะครับ อันนี้จะเป็น ความยาว 10 เมตรนะครับ นี่ครับ นี่ ม้วนละ 10 เมตรครับ นี่ครับ ม้วนหนึ่งก็ ผูกกันยาวๆไปเลยนะครับนี่ ครับ และที่สำคัญ สีนี่สดมากครับนี่ครับ ดูสีครับ สีสดมากครับ แล้วก็ การดีดตัว คือเด้งดีมากเลยตัวนี้ ที่ผมชอบนี่ครับ เด้งดีมากเลย อันนี้จะเป็น นี่ครับ สีแดง สีสดมากครับ สดกว่าทุกรอบที่ผม เอามาจำหน่ายนะฮะ ลูกค้าได้ไปก็บอกโอ้ สีนี้สดมากครับ นี่ครับ ดำส้มแดงเลมอนครับ นี่ฮะ สีนี้คือ ขาดไม่ได้เลยนะครับ แต่ละร้าน ต้องมีครับนี่ มานี่เพิ่ง เข้ามา ที่ผมจำหน่ายอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งที่ผมนำเข้ามาจาก US นะ นี่ครับ ใครที่ชอบแบบสีสดๆนี่ต้องลองนะครับ ต้องลองซื้อไป ใช้ดูครับ เม็ดหนึ่งผมก็ขายนะครับ ผมก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเยอะซื้อน้อยผมส่งให้หมดนะครับ นี่ครับ อัตรา ค่าบริการค่าส่งก็ น้ำหนักก็เป็นไปตามความจริงนะครับ ของไปรษณีย์เราไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่ครับ ดูสีครับ สีนี้สดมากครับ แล้วก็ทนทานด้วยนะครับ สี นี่ครับเหมือนถ้าเป็นสเปรย์นี่ก็เป็นเหมือนแบบสีสะท้อนแสงนะครับ เพราะมันดูสด กว่า ทุกรอบที่ผมเอามาจำหน่ายเลย ผมนี่ชอบมากเลยตัวนี้ ผูกพู่เวลาเราผสมกับตัวเหยื่อนะครับ สวยครับ ผมบอกเลยสวยมาก นี่ครับ สำหรับนานาท่านใดที่ มองหาพู่ยางราคาเบาๆ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ได้นะครับ มาคุยมา พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ มาหลอกถามราคาผมได้นะครับ ผม ไม่ได้โกรธนะครับ ผมขอให้พูดคุยนะฮะ สอบถามกันได้ นี่ครับ ซื้อไม่ซื้อไม่มีปัญหาครับ เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับผม เนี่ย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือขอบใจนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากแล้วก็ขอบใจนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะ นักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมรับฟังนะฮะเข้ามาดูคลิปดูวิดีโอของผม จะเป็นนาๆที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชม หรือว่านาๆที่ติดตามผม ผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมก็จะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่า มีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆ มานำเสนอนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิป นำเสนอพู่ยางนะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ